มื้อนี้กะสภาพอยู่บ้าน เฮ็ดสุกี้กินแลงค่ะ มาบัดนี้ มากินนำกันฮ้อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ได้มานาน ห่างหายไปนาน บ่มีเวลา แต่ว่ามื้อนี้กินสุกี้ มากินนำกันจ้า ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ที่สวีเดน แซ่บ สุกี้ปลา กับลูกชิ้นรวมมิตร กับกุ้ง <laughs> ลูกชิ้นปลาซั่น เออ บ่แม่น สุกี้ปลาซั่น มีตั้งหลายอย่าง สวัสดีทุกคนนะคะ Welcome. Hi my friend everyone. Thank you for come looking my video ค่ะ มากินนำกัน Come enjoy eating together. <laughs> อยากภาษาอีหยังเนี่ย มาจ้ะ กินกับน้ำโค้ก บัดนั้นว่าน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่วะ 5 กิโลแล้ว ไม่ต้องถามว่าทำไม ก็กินค่ะ ขึ้นเพราะกิน ลูกชิ้นปลาอร่อย ซดน้ำร้อนๆ ของผู้ใดไหนนอนมากินนำกันนะจ้า วุ้นเส้น ภาษาสวีเดนเรียก glasnudlar เส้นแก้วอะไรประมาณนี้ค่ะ มา ไม่ได้ทำกินนานก็อร่อยนะเนี่ย ทำเองกินเอง ฮ้อน Little hot. Warm. เป่าให้เย็น นี่กุ้งจ้าและกุ้ง สวัสดีทุกคนค่ะ มาทานด้วยกัน กินข้าวกันหรือยัง Have you eat something? Can come eat together. นี่จากปลา ไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรนะ เนื้อขาวๆ ใสๆ แซ่บเลิศ มีลูกชิ้นด้วย อร่อย อันนี้เป็นลูกชิ้นรวม อันลูกชิ้นอะไรนะ กุ้งนะ แซ่บ เมนูสุกิยากิ ขออภัยถ้าหากใครนอนแล้วนะคะ ผู้ใดนอนแล้วขออภัยเด้อ บ่รู้ว่าจะหิวกับเราหรือเปล่านะคะ <laughs> ซดน้ำ ซดน้ำ สวัสดีค่ะ ลูกชิ้น ยังร้อนอยู่เลย สภาพหน้าสดอยู่บ้างนะคะ หน้าสดปกติก็บ่ได้แต่งหยังแล้ว มาจ้ะทุกคน ฮ้อนอยู่ อันนี้กุ้งจ้ะ ใครที่เข้ามาเขียนทักทายกันได้นะ นี่คือลูกชิ้นนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ไลฟ์สดพูดคุยกับทุกคน แล้วก็สะสมเวลาวนไป เวลาหายตามหาเวลานะคะ Hi my friend, thank you for heart. ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ โคทิโอ โคทิโอ Hi, thank you, thank you. Thank you for your heart. Thank you so much. Where you come from? Have you dinner? Come eating with me. <laughs> This name Sukiyaki. I don't know if you speak Thai or English or some language. You can comment. พูดภาษาอะไรไม่รู้นะคะ ว่าเพื่อนมาจากประเทศอะไร บางครั้งมาจากหลายที่เนาะ Where you come from, my friend? มาจากไหนคะ มาจากประเทศอะไรเอ่ย เมนูง่ายๆ ร้อนๆ Thank you too much.
Easy food. Just put everything together and we can eat. ทำง่ายมากเลย ใส่ทุกอย่างลงไปด้วยกัน หม้อเดือดแล้วใส่ทุกอย่างลงไปด้วยกัน แล้วก็ใส่รสดี แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้ อย่างนี้เลย ยัมมี่ อร่อยมาก Sorry. นี่กินน้ำอันนี้แล้วมันดันขึ้นมา ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แวะเวียนเข้ามา แซ่บหลาย ซุปร้อนๆ แซ่บมาก สดชื่น fresh. อาจจะมีเสียงเด็กบ้างนะคะ แซ่บหลายจนเบิดถ้วย น้ำก็ต้องเหลือ It's very yummy. Eat up everything. <laughs> Soup also. Soup too.
พยายามว่าอ้วน พยายามว่าอ้วน สิไปอ้วนจั่งใดเนาะ โอเค Thank you everyone, thank you too much. ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามานะ โอ้ย Sorry. น้ำอันนี้มันดันขึ้นมาไง หรือว่าอิ่ม โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เรามาคุยกัน ไลฟ์สดกินแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาเนาะ เก็บสะสมเวลาวนไปให้ถึงเส้นชัยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ Thank you too much. Thank you for heart. Thank you for everything, everyone, for comment and talking together นะคะ โอเค We can see next time. โอเค Have a good night. Godnatt så gott. ฝันดีนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาก็ขอบคุณมากๆนะคะ ฝันดี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคนะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนออกไป โอ้โห เข้ามาอีก มีเพื่อนเข้ามาอีก หมดแล้วค่ะ Eat up. I eating up. Is finished everything. Full. อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้เพื่อนออกไปก่อนนะ แล้วตั๊กกี้จะลง <laughs> I waiting little if some friend coming นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนที่มาดูพูดภาษาอะไรกัน ไม่รู้ว่าฟังภาษาเรารู้เรื่องหรือเปล่านะ I don't know if you understand. <coughs> Sorry. ขออภัยไอนะคะทุกคน <coughs> โอเคเพื่อนๆ อุ้ย ขอบคุณค่ะ Thank you so much. We can see next video. Okay. Bye bye. Bye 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 bye. เพื่อนเข้ามาอีกเยอะเลยจะลงแล้ว Thank you so much. We can see next video. Okay.
Now I just eating and talking with friend and now everything finished and I'm full also. I'm full, I'm full too. <laughs> จะพูดภาษาอะไร Sometimes I have speak three language: Thai, English and Swedish. <coughs> สามภาษาร่วมกันแล้วบางครั้งสับสนเองนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเข้าใจเราหรือเปล่าเนาะ โอ้โห มาเจ็ดท่านเลยเหรอ จะกล้าลงหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> Now I have eating up everything. กินหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเพื่อนมาเต็มเลย โอเคนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากนะ บ๊ายบาย ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า